แล้วคุณเป็นมือใหม่อะกว่าคุณจะได้ของมากว่าคุณจะ renovate กว่าคุณจะขายออกมันเกิน 6 เดือนแน่นอน ถูกไหมพอถึงสัญญาคุณไม่มีเงินอีก 900,000 ไปจ่ายเขาเขาก็ริบทั้งหมดเลย ทีนี้ก็งานงอกเป็นหนี้เป็นอย่างนี้กันมาหลายคนละจริงๆ พอพูดเรื่องการลงทุนบ้านเนาะมันยากอยู่แล้วแหละพอเป็นธุรกิจมันไม่มีอะไรง่าย เพราะว่าอะเราวันนี้เอาง่ายๆเลย เราอยากจะเปิดร้านขายข้าวอาหารตามสั่งอยู่หน้าบ้านเราอะเราว่ามีคู่แข่งไหมมันต้องมีเลยใช่ป่ะในซอยหนึ่งมันต้องมีสัก2-3ร้าน และคู่แข่งที่สำคัญคือเซเว่นถูกไหมเซเว่นมีทุกอย่างขาย แล้วทำไมเราถึงคิดว่ามันง่ายทุกวันนี้มันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้นนะถ้าเราสนใจแล้วเราศึกษาจริงๆอะแล้วเราเห็นช่องทางเราก็ยังทำได้ทีนี้ธุรกิจบ้านมือสองก็เหมือนกันคือ ถ้าคุณจะทำในทำเลที่มีคู่แข่งเยอะ มีคนที่ทำอยู่แล้วเยอะเนี่ยมันก็จำเป็นที่คุณต้องหา unique ของคุณขึ้นมาให้ได้ จริงๆไม่ต้องหา unique เยอะอาจจะเป็นสัก 5% ที่แตกต่างจากการตกแต่ง renovate โดยทั่วไปปกติตอนนี้ หรือคุณอาจจะแตกต่างด้วยการที่คุณมี connection ของเซลล์ในมือเยอะๆ หรือเซลล์ที่แบบ potential อะไรเงี้ยคุณเจาะเจอแล้วคุณก็อาจจะขายได้ หรือว่าคุณอาจจะไปเล่นในมุมของต้นทุน เช่น คุณอาจจะมีความสามารถในการ renovate ได้ควบคุมได้ดีขึ้น หรือหาได้ทรัพย์ในแหล่งที่ราคาต่ำกว่าอะไรแบบนี้คือมันต้องหาจุดบางจุดที่คุณสามารถที่จะแตกต่างได้สักนิดหน่อย แล้วเราก็ค่อยๆทำไป แต่สำคัญคือทำยังไงให้อยู่ได้ยาวถูกไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้ คือเข้าใจแต่ว่าโอเค บางคนก็เขาก็โปรโมทอะเนาะว่าไอ้ทำบ้านมือสองเนี่ยไปใช้วิธี flipping ก็ได้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น flipping แหละที่ถูกพูดถึงกันเยอะๆว่าเราวางเงินดาวหลักนิดเดียว แล้วเราก็สามารถทำเงินล้านขึ้นมาได้ อันนี้วิมไม่ค่อยอยากจะแนะนำมือใหม่ ให้คิดไปเลยว่าถ้าเราจะทำเคสไหนเราต้องรู้ต้นทุนทั้งหมดของกระบวนการทั้งหมดอย่างจริงจัง และคิดด้วยว่าเราต้องมีเงินก้อนนั้นจริง ๆ ก่อนที่จะลงทุน เช่น สมมุติว่าเราต้องการจะ flip บ้าน 1 ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เราวางเงินมัดจำ 10% แสนบาทเรามีแค่แสนบาทเราจะทำเลยนะ อันนี้ไม่แนะนำเพราะเจ๊งแน่นอน เพราะว่าปกติเวลา flip มันก็ flip กัน 6 เดือน แล้วคุณเป็นมือใหม่อ่ะกว่าคุณจะได้ของมากว่าคุณจะ renovate กว่าคุณจะขายออกมันเกิน 6 เดือนแน่นอน ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอถึงสัญญาคุณไม่มีเงินอีก 900,000 ไปจ่ายเขาเขาก็ริบทั้งหมดเลย ทีนี้ก็งานงอกเป็นหนี้เป็นอย่างนี้กันมาหลายคนละแต่ในทางกลับกันถ้าคุณรู้ทั้งกระบวนการวางแผนการลงทุนมาดีแล้วว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่และคุณมีเงินก้อนนั้นอยู่แล้วโอเค คุณอาจจะไปขอ flip 100,000 บาทได้ 900,000 ต้องมีในกระเป๋า ไม่มีในกระเป๋าเป็นเงินสดก็ต้องมีเป็นเครดิต เช่นเป็นพนักงานประจำอยู่ คุณสามารถกู้ซื้อบ้านตัวเองได้ไหมล่ะจะกู้ซื้อหลังนี้ไว้ก่อนช้อนซื้อไว้ก่อนตอนที่ว่ามันยังขายออกไม่ได้ คุณก็ช้อนซื้อก่อนคุณก็จะไม่เจ๊งคือมันต้องมีทางหนีทีไล่ให้ตัวเองก่อนที่จะลงทุน เพราะนั้นเรื่องนี้ถ้าพูดกันนะ คนที่ทำได้ยาวคนที่ทำไม่รอดคือคนที่ระมัดระวัง เพราะพี่เป็นตัวคนเดียวทำคนเดียวมือเดียว ลงทุนด้วยตัวเอง เพราะนั้นพี่จะระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนแล้วก็กระแสเงินสด พี่ไม่ติดเรื่องขายฝันหรือไม่ติดเรื่องแบบหูมาทีต้องทำ4-5หลังอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่สนใจเรื่องหน้าตานะพี่สนใจเรื่องเงินในกระเป๋า เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องวางแผนการลงทุนดีๆ ศึกษาหาความรู้ให้มากๆ ธุรกิจไหนๆเราก็ทำได้ มันจะมีช่องให้เราทำเสมอค่ะ อย่าคิดว่าง่ายหรือยาก คิดว่าเราอะมีความรู้เพียงพอที่จะทำธุรกิจนั้นหรือยัง